สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง สิบสอง ราศีวันนี้เราจบกันจริงๆแล้วหรือยังเรามาฟังทำนายความรักของทั้ง สิบสอง ราศีกันได้เลยครับว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงจบกันแล้วไหมนะครับมาฟังคำนายของราศีแรกกันเลยครับราศีเมษครับราศีแรกนะครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณนะครับเจอกับคนที่ไม่ดีเจอกับคนที่ไม่จริงจังนะครับและคนคนนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุณจะไม่อยากเอากลับมาอีกแล้วนะครับราศีสองครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าคุณรอคอยคนเก่าๆกลับมานะครับและความรักของคุณยังไม่จบกันดีครับคนเก่าจะกลับมาถัดจากนี้ครับราศีสามครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าคุณต้องการสถานะความชัดเจนครับถ้าเขาให้สถานะความชัดเจนสถานะแฟนไม่ได้หรือสถานะที่มันชัดเจนกับเรื่องของคู่รักผมบอกเลยว่าคุณจะสลัดทิ้งทันทีครับราศีสี่ครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์เก่าจะกลับมาต่อเนื่องกันอีกครั้งแต่ความสัมพันธ์นี้คุณยังไว้ใจไม่ได้ครับราศีห้าครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าคุณพาตัวเองออกมาจากความรักครั้งเก่าและพาตัวเองออกมาไกลมากแล้วนะครับคงไม่กลับไปแล้วล่ะครับราศีหกครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณตกอยู่ในแง่ของความเสี่ยงครับแอบน่าเป็นกังวลกับเรื่องของความรักครับและตัวคุณเองไม่เชื่อใจกับรักครั้งเก่าด้วยเช่นกันราศีเจ็ดครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าคุณจะสมหวังกับเรื่องของความรักนะครับและได้แต่งงานกันในท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของคุณจะสมหวังและเป็นรักในอนาคตด้วยเช่นกันครับราศีที่แปดครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณมันแตกหักไปแล้วนะครับยากที่จะต่อกันติดแล้วครับราศีเก้าครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าราศีธนูนะครับถ้าเป็นเรื่องของแฟนเก่านะครับหรือว่าความรักครั้งเก่าเนี่ยมันจบแล้วจริงๆครับเพราะว่าคุณปิดใจกับเรื่องของความรักครั้งนี้มากและยากที่จะลืมด้วยประสบการณ์ชิ้นนี้เป็นชิ้นสำคัญในชีวิตเลยครับราศีสิบนะครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับเป็นได้แค่สถานะเพื่อนหรือพี่น้องเท่านั้นเองนะครับราศีสิบเอ็ดนะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าเจ็บปวดกับเรื่องของความรักมาเยอะนะครับและเจ็บใจกับเรื่องของความรักมามากด้วยเช่นกันผมบอกเลยว่าถ้าเป็นรักครั้งเก่านะครับหรือว่าความสัมพันธ์ครั้งเก่าเนี่ยผมบอกเลยว่าจบจริงนะครับเจ็บจริงครับราศีสุดท้ายนะครับราศีที่สิบสองนะครับราศีมีนครับผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณนะครับคุณจะกลับมารักตัวเองครั้งแคร์ตัวเองครั้งนะครับให้คุณค่าตัวเองครั้งนะครับและเชื่อมั่นในตัวเองครั้งนะครับเพราะตอนนี้ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับและขาดศรัทธาในตัวเองนะครับผมว่าพลังถัดจากนี้จะกลับมาอีกครั้งครับผม